นะไม่รู้จักนะ
มิแกน
ไม่ใช่ไม่ใช่มิสแกรนด์ไม่ใช่
เอาเอา
อ๋อมิสมิสมิสแกรนด์
<laughs>
มิแกนสุพรรณก่อนครับเป็นยังไง
สุพรรณครับทางฝั่งไทยก็ร้อนอยู่
โอเค
พี่ณวัฒน์รู้ข่าวอย่างครับ
confirm ทุกอย่างแล้วว่าจริงนะฮะแล้วก็ได้จัดการเรียบร้อยให้ทางนั้นเขาจัดการแต่ เขายืนยันว่าเป็นผลงานของคุณปาล์มผู้จัดการระบุชื่อได้เลยนะผู้จัดการเป็นคนรับมานะฮะโดยที่กล่าวอ้างว่าการรับเงินมาครั้งนี้แล้วไปส่งกองเนี่ยในนามของคอมมิชชั่นเอ้ยในในนามของสปอนเซอร์เพื่อเอาคอมมิชชั่น เพราะว่าทางกองก็มีการให้ค่าคอมมิชชั่นผลตอบแทนกับทีมงานที่หาสปอนเซอร์ได้เขาก็เลยเอาไปใส่ไว้ในหมวดของของสปอนเซอร์แล้วก็ได้คอมมิชชั่นกลับไป ส่วนเงินยืมก็เขาก็ยืนยันแล้วว่าเป็นตัวเขายืมจริง ห้าหมื่น บาทนะของเราชัดเจนเราก็บอกให้ไปลงบันทึกประจำวันหรือลงบันทึกข้อตกลงอย่างชัดเจนจน ผู้เสียหายพึงพอใจนะครับแล้วเขาก็สัญญาว่าเขาจะคืน ห้าหมื่น บาทเขาคืน นะฮะส่วน สองแสนบาทนั้นส่งกองในนามของสปอนเซอร์ทางกองก็จะคืนให้ นะครับแต่เงินคอมมิชชั่นเขาได้เบิกไปแล้วเขาคงต้องคืนกองด้วย สรุปจบก็เป็นอย่างนี้คงจะไม่ได้ลากกันไปถึงโรงพักนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์เพราะว่ามันหามุมในการผิดกฎหมายไม่ได้ไม่ไม่ยังไม่เจอเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันเป็นการเอาพูดกันตรงๆแล้วมันก็เป็นการสมรู้ร่วมคิด นะฮะถามว่าทำอย่างนี้ดีไหมมันไม่ดีอยู่แล้วแต่ถามว่าคุณเป็นนางงามคุณควรจะซื้อมงไหมผมก็ว่าน้องก็ต้องตระหนักนะน้องเลมอนนะ
ในอนาคตไหมถ้าแบบ
เอาจริงๆเอาจริงๆ
เป็นการทุจริตแล้วอย่างเงี้ย
สำหรับผมเนี่ยผมผมพูดกับทีมงานเลยทั้งคู่พอกัน ทั้งคนขายและคนซื้อนะฮะยาเสพติดถ้ามีสองฝ่ายเขาจับรวบนะ ทั้งผู้ขายและผู้เสพนะเพราะฉะนั้นคุณไปซื้อ มันก็ไม่ใช่แกรนอยู่แล้วนะฮะก็ไม่นิยมให้น้องมาประกวดแกรนนะฮะแต่ไม่อยากจะแบ็คลิสต์นะครับเราไม่นิยมให้คนซื้ออยู่แล้วและเราก็ไม่นิยมให้คนขายเอาเป็นว่าถ้ามีใครต้องเสียเงิน ซื้อมงกุฎอีกของแกรนจังหวัดในวันที่ผ่านมาคุยออกมาอีกดีผมชอบนะฮะแล้วก็ในอนาคตอีกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะขายมงกุฎซื้อมงกุฎกันเก็บข้อมูลไว้ให้เยอะ เดี๋ยวผมจะให้นะฮะ spy ไปล่อล่อซื้อนะเอออาจจะมีคนไปล่อซื้อก็ได้เพราะฉะนั้น พี ดี คิดให้ดีนะก่อนที่จะคิดขายมงกุฎหรือทีมงาน นะฮะคิดคิดดูให้ดีแล้วก็นางงามถ้าอยากมีอนาคต ต้องสู้ด้วยความสามารถนะครับถ้าเรารู้ว่าเราบกพร่องเรื่องอะไรเราไปปรับปรุงแต่ละเราจะเอาเงินที่เรามีเนี่ยมาถมซื้อผมว่ามันมันก็มันก็มันก็แย่เออมันแย่
เรื่องหนึ่งพี่วัดเมื่อวานออกจดหมายมาเนาะเรื่องการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของทอง
อืม ครับผม